เป็นเดิมคือเก่าครับพี่น้องผมมื้อนี้ ย่างตลาด ไปได้เนื้อติดมันมานะครับผม เขาสิมาผัดใส่ นี่ครับ ใส่ตะไคร้นะครับเนื้อผัดตะไคร้นะครับวันนี้ ส่วนประกอบผมมีอย่างไรครับมีตะไคร้มีกระเทียมแล้วก็ มีใบมะกรูด จากนั้นก็มีนี่ครับ พริกนะครับ ใส่พริกสดพริกแห้งก็ได้ครับแล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนนะครับผม นี่เป็นเป็นพริก รวมๆกันหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นพริกขี้หนูสวนพริก ช่อพริก แดงจินดาเนาะครับผมเดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดเลยครับ ตั้งกระทะจุดไฟครับพี่น้องผม ล้วนกระทะให้มันร้อนก่อนนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ กระทะเฮา ใส่เป็น กระทะเหล็กนะครับบ่แม่นเชฟกระทะห้างกระทะหยังนะครับเป็น บ่แม่นเชฟกระทะเหล็กพร้อม แต่เป็นเชฟเกาะครับจากบ้านคนกับข้าวครับพี่น้องผม เนื้อเฮามีมันอยู่แล้วในโตนะครับ พอกระทะเริ่มร้อน ใส่มันเนื้อเฮาลงไปนะครับ ผัด ให้มันออกน้ำมันครับพี่น้องผม ให้น้ำมันมันออกให้มันออกน้ำมันนะ ข่ากับตะไคร้ พอไฟเริ่มแห้งลดลงจักหน่อยครับพี่น้องผมลดไฟลงนะครับกระทะร้อนแล้ว เราก็ลด ไฟลง จากนั้นใส่หยังครับพี่น้องผม นี่ครับ กระเทียมใส่ลงไปครับเลยครับ โอ้ไฟเริ่มแห้งแล้วพี่น้องครับ กระเทียม ครับครับลดไฟลงนิดนึงนะครับ ลดไฟลง ผัดกระเทียม ให้หอมครับพี่น้องผม ผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอมนะครับผมเป็นว่าผัดกระเทียมให้มันเป็นหอมอ่าก็เป็นไปบ่ได้นะครับพี่น้องผมอ่าจากนั้นก็ใส่ลงไปเลยครับเครื่องหอมของเรา มีอะไรบ้างนะครับ มีหัวไข่ใบมะกรูดนะครับผม ใส่ลงไป ผัดครับอันนี้ผัดให้เครื่อง สมุนไพรเฮาหอม มันส่งกลิ่นขึ้นมาอ่านี่ได้แล้วนะครับเริ่มส่งกลิ่นแล้วเพราะว่ากระทะมันกระทะเหล็ก จากนั้น เนื้อครับ เนื้อเฮานี่แหละนะครับเนื้อติดมันเราหั่นไว้เรียบร้อยนะครับผม ผัดให้เข้ากันครับพี่น้องผมบัดนี้ ผัดเนื้อ เนื้อมีความมันความเหนียวนะครับผม เขาเลือกเอาส่วนที่มันบ่เหนียวมาผัดนะ ตรงนี้เป็นเนื้อ เนื้อโครงนะเนื้อโครง เนื้อส่วนนี้ก็จะบ่ค่อยเหนียวนะครับผมเหมาะที่จะ เอาไปผัด หรือว่าเอาไปต้ม ใส่ก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องผมเนื้อชายโครงครับเนื้อร่องโครงเนาะว่าง่ายๆครับพี่น้องผม จากนั้นก็ใส่นี่ครับ พริกเราลงไปเลยความเผ็ดก็จัดไปตามความมักความชอบครับ เบาไฟลงนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะปรุงเนาะ จากนั้นก็ ใส่ครับ ผงปรุงรส แค่ผงนัวนะครับ น้ำตาลใส่ลงไปนิดหน่อยความหวานแล้วแต่ความ ชอบ ตามด้วยซีอิ๊วขาวจึ๊บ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 สักหน่อย ซอสหอยครับ ขาดอะไรนะครับของผัดจึ๊บจึ๊บ ผัดเข้ากันบ้างครับ ถ้าผู้ใดมักน้ำเติมน้ำครับพี่น้องผมถ้าผมมักน้ำซ้ำนี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะครับ คนให้เข้ากันเร่งไฟขึ้นครับพี่น้องผมบัดนี้ ก็มันสุก จากนั้นชิมรสเบิ้งครับพี่น้องผมหลังจากที่ห่อ ขั่วห่อโคเล่ใส่กันแล้วนะครับ ชิมรสดูนะครับชิมรสเบิ้งเบาไฟลงครับพี่น้องผม ผมชิมใหม่นะครับเนี่ย หมักบอกครับพี่น้องผมเมนูนี้ถ้ามักกะลองไปเห็นน้ำให้ตามมึงครับผมชิมรสตามที่ใจมักใจชอบได้เลย การเฮ็ดกับข้าวเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพี่น้อง รสชาติหรือว่าวัตถุดิบกะจัดไปตามที่เฮามักเฮาชอบเฮามีหยังกะจัดไปครับผมเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างครับพี่น้องผม ในโลกนี้ บ่มีหยังเข้ากันบ่ได้ครับ อืม จัดว่า เฉียบครับพี่น้องผมแซ่บๆหลายเด้อ มากินมาแซ่บน้ำบ้านคนกับข้าว น้ำเจ็บกอครับ แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องผม แซ่บๆน้ำกันครับ